สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องกบนะครับ วันนี้ วันนี้พี่ TanKhun ไม่มานะครับ ก็มาอยู่กับน้องกบนะครับ วันนี้น้องกบมาเล่นเองกับมือ ก็ เราก็อยู่ในเกม Shadow Channel นะครับ เอ้ย Shadow Fight โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือก map กันเลยนะครับ วันนี้พี่ TanKhun ไม่มา cast นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา map นี้เลยละกัน เฮ้ย อ๋อลืมไป
เฮ้ยเอาว่ะของแท้
ไป cast เกม ตอนนี้ผม cast เกม ไป ไอตัวเนี้ย ผมเคยกำจัดมาแล้ว มันยากมากเลยทุกคน ถ้าทุกคนเห็นก็น่าจะรู้นะครับว่า
เฮ้ย
หน้าปกอะเป็นผมไม่ใช่พี่ TanKhun ก็เพื่อนกันนะครับ
เฮ้ยนิดเดียวกบตาย โอ้โห
เออเออเอ้ยทำไมมัน
ฆ่าได้ไงวะ
เออเออ
อุตส่าห์ไปชนะคอเขาแล้ว
อืม ไอเนี่ยจัดการยากเออ
เมื่อไหร่จะเกิดวะ เมื่อไหร่จะเกิด
อู้อู้ อู้ ทุกคนในนี้ยากมากเออ ตาย ทุกคนครับตอนนี้น้องกบตายแล้ว ตอนนี้น้องกบตายนะครับผม เอาใหม่เล่นใหม่ได้
โอ้โห
เอาใหม่เอา
ใครตี
อ้า อ้า เออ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 
โอ้ย
อืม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 วันนี้น้องกบน้องกบมาเล่นเองกับมือ
ต้องไปฆ่าเกาะเขาให้ได้เว้ย
อืมฉันต้องกำจัดเธอให้ได้ เธอคนนี้มันเก่งครับอันนี้มัน อึด เออ
ไอ้ของนี่มันอึดจริง มันอึดจริงๆ ไอ้นี่ ไม่แพ้ทุกคน
ไอ้นี่ผมต้องชนะให้ได้ครับ เอ้ยอีนี่ดิอันนี้เป็นผู้หญิง แค่เสียงมันก็รู้แล้ว เออ
ฮัลโหลแจ็ค
เออ
โอเคเดี๋ยวเอาไปให้
เล่นกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวน้องกบจะสู้รบต่อ ตอนนี้มันใกล้ตายแล้ว อืมอุ้ยจะชนะอยู่แล้วเลือดมันเหลือน้อยน้องดูดิ พี่ทีโอดูสิเลือดมันเหลือน้อยมากเลย เดี๋ยวต่อไปผมจะไปสู้รบกับแมปอันนั้นนะครับ แมปอะไรอ่ะเหรอ เดี๋ยวก็รู้ แบบนี้นี่เอง
โอ้ยพ่อผมอยากเล่นแค่โทรศัพท์ผมไม่อยากเล่นคีย์เมาส์แล้ว อยากเล่นคอมแล้ว ผมอยากเล่นแค่โทรศัพท์ อยากเล่นคอม
โอเคครับมา ไอ้นี่ผมต้องกำจัดรัวๆครับไอ้นี่มันอึด ดูสิ ไอ้นี่ผมต้องต่อยรัวๆไอ้ ทุกคนดูสิมันอึดมาก มันทำอะไรมันไม่ได้เลย
ใครมันทำวะ
เฮ้ย เกินเกินอืมอืม
นี่มันอึดมากเลย
เออ
มากเลย อึดเหรออึด
โอ้โอ้
อึดเหรอ
ทุกคนตอนนี้ผมตายแล้ว
ก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน
โอเคครับวันนี้น้องกบก็มา stream แค่นี้นะครับ ก็วันนี้ผมมา stream ให้คลิปเดียวนะครับผมจะมา stream เป็นอาทิตย์อาทิตย์ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ